นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์สัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ความดีที่เราได้ทำกันมาเนี่ยเป็นความดีที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้สั่งสอน ความดีให้เราได้ปฏิบัติกัน แม้สรรพวิชาทั้งหลายที่เราได้ศึกษากันมามากต่อมากก็ได้ชื่อว่าเป็นความดีเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นความดีที่เรายังไม่สามารถประหัตประหารจิตใจของเราให้คลายจากความโลภ ความโกรธและก็ความหลงไปได้ เป็นเพียงแค่ระงับอารมณ์ใจของเราได้บางครั้งบางคราว แม้บางคราวเราอาจจะตั้งด้วยสติสัมปชัญญะ ที่ใช้วิชาที่เรียนรู้มาเพื่อยังประโยชน์ตนเองและบุคคลอื่นให้ถึงความสุขซึ่งกันและกัน แต่ยามนั้นเราอาจจะหลงไหลใฝ่ฝันถึงลาภยศสรรเสริญ อันเกิดจากการยกยอปอปั้นของคนทั้งหลายก็ได้ เกิดการอิจฉาริษยาคนอื่นที่เขาทำความดีมากกว่าเราก็ได้ อารมณ์ชั่วเหล่าเหล่านี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่มีธรรมข้อใดหรือความดีใดๆที่จะมาประหัตประหาร ทำให้ความชั่วเหล่าเหล่านั้นมันได้สงบราบคาบแล้วไม่เกิดขึ้นมาอีก ในโลกที่เราได้เวียนว่ายตายเกิดเราก็ได้สรรพวิชามามากมาย แต่ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาที่ทำให้เราสามารถอยู่ได้เพียงชั่วขณะเวลาหนึ่ง ไม่สามารถจะทำให้เรานั้นทรงความดีที่ได้ความรู้มาตลอดกาลและก็ตลอดสมัย เมื่อเกิดใหม่เราก็ต้องศึกษากันใหม่ ศึกษาความรู้ที่เป็นสรรพวิชากันใหม่ อุปมาเหมือนกับเธอเธอก็ต้องมานั่งทำเจริญสมาธิใหม่ มาเรียนพระกรรมฐานกันใหม่ มาเรียนกองกรรมฐานที่ตั้งแต่อานาปานสติกรรมฐานกันใหม่ หรือต้องไปเรียนพระกรรมฐานตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์หลากหลายที่ท่านได้มีลีลาในการเจริญกรรมฐานแตกต่างกันไป เราก็ต้องมาเริ่มต้นนับศูนย์กันใหม่ กว่าเราจะเข้าที่เข้าทางจิตใจอาจจะตั้งมั่นกว่ากำลังใจเราจะมีความยินดีพอใจในการรักษาฌานสมาบัติเราก็ล่วงเวลาก็ไปมากต่อมาก แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรานั้นคลี่คลายอารมณ์รักโลภโกรธหลงแม้ชั่วขณะจิต ให้มันหยุดแล้วก็ไม่เกิดขึ้นใหม่ได้อีกเลย วิชาสัพพวิชาเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็นความดีถึงที่สุด ไม่เหมือนความดีที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ตรัสแนะนำพร่ำสอนเรามา นั่นคือเป็นความดีที่พระองค์ทรงแสวงหามาด้วยความยากลำบาก นั้นทุกถ้อยคำที่พระองค์ได้แสดงในสิ่งที่เป็นธรรมอันนั้นเขาเรียกว่าความดี ธรรมทั้งปวงที่เรียกว่าโมกขธรรมที่ทำให้เราพ้นทุกข์ตั้งแต่ทรงสอนให้เรามีจาคะ สอนให้เรามีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา สอนให้เรามีกำลังใจให้เต็มในการให้ทานในการรักษาศีลในการเจริญเนกขัมมะ และก็ให้มีกำลังใจให้เต็มในการศึกษามีสติปัญญาพรั่งพร้อมที่จะพิจารณาอะไรด้วยจิตที่ตั้งมั่นด้วยความสงบดีแล้วอันว่างจากอำนาจของความโลภโกรธและความหลง เป็นกำลังปัญญาในขณะที่เกิดขึ้นที่เต็มอย่างนั้น ที่เธอจำจะต้องเป็นผู้ศึกษาเรียนรู้ในความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราถือพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์กันถูกไหม อย่างน้อยเบื้องต้นเราก็เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้นำมาซึ่งความสุข เมื่อเราได้พิจารณาและลงมือกระทำอย่างนั้นอยู่ต่อเนื่องเราก็เห็นว่าความสุขเกิดขึ้นในใจของเราจริงเมื่อเราไม่คิดอยากได้ของใคร แม้เราจะอยู่ในสภาพที่เรียกว่าขาดสนอันใดแต่จิตใจของเราก็มีความสงบร่มเย็นมีความอิ่มเอิบจากผลที่เราเป็นผู้ที่ให้ไม่ขาดสาย และการที่เราได้ให้อย่างนี้ ผลความดีที่เราได้กระทำยังตอบสนองให้เราได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคย คิดว่าจะได้ไม่เคยคิดว่าจะมีไม่เคยคิดว่าเราจะปรากฏสิ่งนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยเหตุของบุญที่เราได้กระทำมาทั้งสิ้น ความสุขที่เราได้เห็นอย่างน้อยว่าความดีที่เราได้กระทำด้วยการให้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจงให้ ได้ไม่หวังผลตอบแทน จงให้เพื่อความเมตตาจงให้ด้วยความกรุณา จงให้ด้วยความยินดีในความดีของคนอื่นจงให้ด้วยความมีจิตคิดพิจารณาไปตามความเป็นจริงอย่าฝืน เราให้ตามนี้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบนี้เราจึงเห็นผล เราไม่ได้ให้เพื่อต้องการผลตอบแทนจากใคร เราไม่ได้ให้เพราะความขาดเมตตา ขาดกรุณาขาดมุทิตาไม่ได้ให้เพราะการไม่ได้คิดพิจารณาในสิ่งที่ทำลงไปว่ามันทำได้หรือว่าทำไม่ได้ ถ้าเราให้อย่างนั้นมันไม่มีผลอะไรเลยที่จะเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงต้องการให้เกิดกับเรา คือไม่ชนะความโลภแน่ นั้นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนให้เราเป็นผู้ปฏิบัติตามคือให้ ให้ออกไป เพื่อจะได้เอาชนะความโลภที่ขังอยู่ในใจของเรามานาน มันเป็นเครื่องกั้นความดีของเราในวันข้างหน้าหมายความว่ามันเป็นนิวรณ์ข้อหนึ่ง ที่ทำให้เราฟุ้งซ่าน ทะเยอทะยานไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะตัณหาอันมีความอยากเป็นตัวดึงนำพาให้เราเกิดความอยากได้เป็นความโลภอย่างหนึ่ง นั้นในหนึ่งในข้อนิวรณ์ข้อที่ข้อหนึ่งข้อใดในห้าประการที่เกิดจากอำนาจของความโลภถ้ามันยังไม่ถูกกำจัดไปเสีย นิวรณ์เหล่านี้ก็จะมาฝังความดีของเราทุกเมื่อ จึงทำให้สิ่งที่ไม่สามารถบังเกิดขึ้นได้คือปัญญาญาณคือความรู้ยิ่งก็เกิดขึ้นไม่ได้ เธอทุกคนที่มีความรู้ว่าความดีที่องค์เสด็จพระชินสีห์ทรงได้สั่งสอนให้เราทำก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆเธอจึงถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ของเราถือเป็นสรณะที่พึ่งของเราตลอดชีวิตถือเอาความดีที่องค์เสด็จพระธรรมาสามิคือพระธรรมคำสั่งสอนมาเป็นสรณะที่พึ่งของเราตลอดชีวิตแล้วก็ถือเอาเราพระอริยสาวกของพระองค์ทั้งหลายผู้ได้ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์มาก่อนหน้าเรา แล้วก็เจริญรอยตามจนประกาศความดีของพระพุทธเจ้าอย่างไม่สงสัยและเราก็ได้ยินได้ฟังอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราอย่างนี้เป็นต้น เราศึกษาเอาเฉพาะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เอาเฉพาะที่เหล่าพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตามปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรดีแล้วนี่แหละ เป็นหนทางที่เราพ้นจากอบายภูมิได้จริง เป็นหนทางที่พาให้เราไปเสวยความสุขบนสวงสวรรค์พรหมโลกและถึงนิพพานได้จริง เราจึงยก เอาพระรัตนตรัยถือเป็นสรณะที่พึ่งของเรายอดเยี่ยม วันคืนล่วงไปเราจึงปรารภเฉพาะว่าครูบาอาจารย์ของเรามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีเหล่าพระอริยสาวกของพระองค์คือตั้งแต่โสดาปัจเจมัคจนถึงอรหัตผลเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เราจะเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านสั่งและสอนคือความดีของเราตลอดชีวิต ท่านสอนให้เราทำอะไรเราจะทำอย่างนั้นสอนให้เราละเราก็จะละสอนให้เราปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติสอนให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่เป็นเป็นความชั่วเราก็จะละ มันไปอย่างขาดใจโดยไม่กังวลต่อความเป็นความตายของเราที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าเธอยึดมั่นในสัจจะ คือความตั้งใจจริงอย่างนี้ มีอธิษฐานแน่วแน่คือหวังผลที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดของเธอจริงๆมีจิตใจปรารถนาที่จะหวังว่าความดีของเธอเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดความรู้ยิ่ง ที่ทำลายความทุกข์ของเธอได้สิ้นคือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดจนทำให้ใจของเธออยู่ในอุเบกขาธรรมได้อย่าง หมดความลังเลหรือว่าหวั่นไหวในโลกธรรมทั้งปวง เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่ทำแม้กระทั่งร่างกายก็ไม่สามารถประทุษร้ายให้ใจของเธอต้องหวั่นไหว รูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดี วิญญาณก็ดีที่เรียกว่าขันธ์ห้าก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงเข้ามาทำให้ใจของเธอ ต้องหวั่นไหวไปด้วย ในความไม่แน่นอนของมัน ที่เรียกว่าธรรมอันบริสุทธิ์ ที่บังเกิดขึ้นจากน้ำพระทัยที่พระองค์ทรงได้บำเพ็ญบารมีทั้งสามสิบทัศเราจึงยกไว้เหนือศีรษะของเรา ก็เรียกว่ายกไว้ที่สูง เพราะความรู้เหล่านี้เราบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยสภาพวิชาใดๆที่คนธรรมดาจะแสวงหาอย่างไรก็นะก็ทำได้ เราจึงไม่มีความรู้สึกลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัยว่าความดีที่เรากำลังเดินตามพระพุทธเจ้า เรามั่นใจเหลือเกินว่าเราเดินถูกทางแล้ว และเราก็ไม่เป๋ไปไหนแล้ว คือไม่ไปหาความดีอื่นๆแล้ว เหมือนเขาบอกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยมสรณะอื่นใดไม่เสมอเหมือน คือไม่มีสรณะอื่นใดที่เราเคยยึดถือมาก่อนหน้านี้จะเสมอเหมือนกับสิ่งที่เราได้มาพบพระรัตนตรัยอีกต่อไปแล้ว ก็ขอให้เธอ เหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้กำลังได้เดินมองเห็นในสิ่งที่เป็นความดี ที่ค่อยๆเห็นค่อยๆซาบซึ้งค่อยๆรับผลจากการที่เธอได้เข้าถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ดี หรือคนที่เพียรพยายามที่จะเริ่มหาหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์ดิ้นรนหนีความทุกข์เพื่อจะพบว่า ผู้ที่สามารถนำพาให้เราพ้นทุกข์คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อยู่ก็ดี หรือแม้แต่บุคคลที่กำลังเดินอยู่ในความมั่นคงดีแล้วคือมั่นคงในพระรัตนตรัยดีแล้วไม่ถอยหลังแล้วก็ตามที ขอบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดจงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เรียกว่าเปลี่ยนไปด้วยสติที่ระลึกนึกถึง สิ่งที่เป็นความดีของพระพุทธเจ้าไม่บกพร่อง เขาเรียกว่านึกก็ไม่บกไม่พร่องนึกทีไรก็ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ตามที่เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายได้สั่งได้สอนเรามา แล้วก็มีสัมปชัญญะคือรู้ตัวตลอดว่าเรากำลัง คิดอะไร แล้วสิ่งที่เราคิดจะกระทำออกไปมันเป็นความดีหรือมันเป็นความชั่ว ขอให้สัมปชัญญะเหล่านี้มันครองในใจของเธอทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกไม่มีสิ่งใดมาบั่นทอนเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เธอเกิดความพลั้งเผลอจากสัมปชัญญะนี้ได้เลย แล้วก็ขอให้ผลของความตั้งใจที่เธอได้กระทำมาทั้งหมดในชั่วตลอดระยะหลายอสงไขยกัปจนมาถึงชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราปรารภกันอย่างนี้ ขอคุณพระรัตนตรัยมีองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธานและพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์อันมีหลวงปู่หลวงพ่อของเราเป็นที่สุดพรหมเทวดา จงคุ้มครองรักษาให้เธอปฏิบัติธรรมความดีได้ง่ายในทุกสถานที่ไม่ว่าที่ใดจะเป็นที่ลำบากที่ใดจะเป็นที่เดือดร้อนที่ใดจะเป็นที่คับแค้นที่ใดจะเป็นที่อึดอัดที่ใดจะเป็นที่ไม่โปร่งไม่สบายกายไม่สบายใจที่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญสมณธรรมของเธอเสมอ และขอให้ผลของการเจริญสมณธรรมของเธอในคราวใดจงเกิดญาณเป็นเครื่องรู้แจ้งเห็นจริงเยี่ยงพระอริยสาวกตั้งแต่โสดาปัตติมรรค จนถึงอรหัตผลได้ง่ายในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้